สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องของ Annop นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง การถอนเงินจากแอปพลิเคชัน TikTok เข้าสู่กระเป๋าตังค์ Truemoney Wallet นะครับ เริ่มต้นก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน TikTok นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่มุมด้านซ้ายบนนะครับ ที่มีรูปเหรียญสีทองอยู่นะครับบางครั้งก็จะเขียนว่า TikTok Bonus นะครับ เสร็จแล้วเราก็กดที่ถอนเงินนะครับ ซึ่งเราก็เลือกตามจำนวนที่เราถอนได้ ซึ่งอันนี้ผมจะเลือกที่ 15 บาทนะครับ แล้วก็กดที่ถอน เสร็จแล้วเรากดที่ออกพอดีผมผูกบัญชีแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ผูกบัญชีก็กดที่เพิ่มนะครับ เสร็จแล้วเขาให้ใส่เราเบอร์ให้เราใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เราก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ เรากดเชื่อมโยงนะครับ เชื่อมโยงบัญชี จะมีทั้งหมด10เบอร์นะครับ แล้วเขาแจ้งเตือนการกรอกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องจะส่งผลให้ธุรกรรมปฏิเสธ และคุณจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายตามที่เกี่ยวข้อง ตามประมวลคำขอของคุณ กดตกลงครับ เราก็เช็คเบอร์โทรศัพท์ไปเรียบร้อยนะครับ ก่อนกดถอน กดถอนเงินตอนนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ ยืนยันการถอนนะครับ เขาเตือนอีกครั้งว่าการกรอกข้อมูลถูกต้องก็จะ ส่งผลต่อธุรกรรมที่ได้ถูกปฏิเสธนะครับ กดยืนยันการถอน ครับ มันจะขึ้นโชว์ว่าการคาดการณ์ของคุณจะได้รับเงินภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ และจะเห็นได้ว่าตอนนี้เงินของเราก็จะลดลงเหลือ 24 บาท ซึ่งถูกหักไปแล้ว 15 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูใน Truemoney Wallet กันนะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่รายการของ Truemoney Wallet นะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่ามีรายการโอนเงินเข้ามาแล้วนะครับ 15 บาท ที่เราถอนมาจาก แอปพลิเคชัน TikTok เมื่อกี้นะครับ ตกลงว่าในการเล่นแอปพลิเคชัน TikTok สามารถรับเงินได้จริงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ช่วยติดตามช่องของ Annop นะครับ มีโอกาสก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ